สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาส่งให้ทุกคนสร้างซาโซรีใน mini world ทุกคนอยากเรียนไหม มาเริ่มกันเลย ผมดูสวยมากใช่ไหม ถ้าคุณยังอยากได้เงินติดตามช่องของฉันแล้วฉันจะส่งให้ทุกคน